ผิวเรามันรู้สึกชุ่มชื้นขึ้นจริงๆอะค่ะ แล้วหน้าตัวเองเนี่ยมันลิฟต์ขึ้นเลย มันประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ชอบค่ะกลิ่นหอมมากค่ะ
รู้สึกชุ่มชื่นนะครับ มันยกกระชับมาก
มันรู้สึกสดชื่นมากๆเลย ผิวหน้าฝั่งที่ฉีดนะคะ จะมีความชุ่มชื่นกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ผิวหน้าเราฟูขึ้นครั้งแรกเลยที่ใช้ตื่นเต้นมากค่ะ
ด้านซ้ายเนี่ยฉีดแล้วรู้สึกว่าละอองค่ะ นุ่มมาก
สัมผัสดูนะครับ รู้สึกว่าแก้มเรารู้สึกนิ่มขึ้นด้วย
รู้สึกเลยว่าครั้งแรกค่ะ หน้าเรายกกระชับขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นมากๆเลย
มันสดชื่นมากๆนะครับ ความรู้สึกคือมันเริ่มรู้สึกกระชับมันตึงนะครับเจ๋งมากๆครับ
กลิ่นหอมมากนะครับ แล้วก็รู้สึกถึงความสดชื่นมาก เนี่ยรู้สึกเลยครับ เมื่อกี้ถ่ายรูปมาเนี่ยร่องแก้มเนี่ยลึกไม่เท่ากันด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปฉีดอีกข้างนึงแล้วครับ
คือรู้สึกเลยว่ามันยกกระชับขึ้นนะคะ
ร่องแก้มเรายกขึ้นเลยนะครับ
ตอนที่หน้ามันสัมผัสกับไอตัวละอองอะครับ มันนุ่มจนไม่รู้จะพูดยังไงคือมันนุ่มนุ่มมากครับ
ชอบครับกลิ่นหอมดีครับ รู้สึกหน้าตึงๆครับ
มันสามารถทำให้หน้าออยยกกระชับขึ้นมาได้จริง ๆ ด้วยหลังจากที่ลองใช้แล้ว
ความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ
ฟินมากๆเลยกลิ่นหอมสดชื่นละอองเลยนะคะอนูเล็กมากอ่ะ
รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นขึ้น
ผิวมันรู้สึกว่าฟูๆขึ้นมาเลย
ตอนนี้รู้สึกว่าผิวกระชับขึ้นมาเลยนะคะ
รู้สึกถึงความสดชื่นนะครับ รู้สึกทันทีเลยว่ามันไม่ใช่สเปรย์ธรรมดา
ก็ละอองมันแบบผมว่านุ่มมาก ฉีดปั๊บรู้สึกสดชื่นขึ้นทันทีเลยนะครับ
ละอองเนี่ยเบามากๆ เหมือนเรานะคะ เดินผ่านกลางสายหมอกเลย
มันยกกระชับชัดเจนเลย เมื่อกี้ลองถ่ายเซลฟี่ตัวเองนะครับ เห็นเลยว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยแก้มมันยุบลงไป
สดชื่นมากๆพ่นแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับ
ซึมเร็วมาก
สดชื่นมากๆเลยนะครับ เบาสบายหน้ามากครับ
รู้สึกว่าหน้าตึงขึ้นมากๆเลยครับ
พอมันแห้งปุ๊บหน้ามันก็จะตึงๆขึ้น
เป็นความรู้สึกที่สดชื่นมากๆนะคะ ซึมง่ายนะคะ
ตอนนี้ก็พ่นมาประมาณ 30 วินาทีแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันตึงกระชับมากๆเลยนะครับ